มาบัดนี้ จะพูดถึงเรื่องโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ คือหมวดธรรมะทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีเจ็ดหมวดธรรมะ หมวดที่หนึ่งสติปัฏฐานสี่ ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่แบ่งออกเป็นหกเรื่อง เมื่อวานนี่อธิบายไปแล้วสองเรื่อง ก็คือเกี่ยวกับลมหายใจ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน วันนี้พูดถึงเรื่องที่สามคือ สัมปชัญญะในอิริยาบถย่อย พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การตั้งสติระลึกรู้ ที่กาย ด้วยสัมปชัญญะ คือการรู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งร่างกายใน อิริยาบถย่อย ของการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆเช่นตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายได้สัมผัสจิตใจคิดปรุงแต่ง ก็ให้รู้ ในอาการกิริยานั้นๆ จากนั้นบางครั้งเราเดินไป เดินไปแล้วก็ยกแขนขึ้น เหยียดแขนออกอย่างเงี้ย ก็ให้รู้ แล้วเอางองอแขนลง แล้วก็เอาลงไปในขณะที่เราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยให้รู้ทุกขณะ เมื่อเรารู้ทุกขณะนั่นก็คือ เรามีสัมปชัญญะ ในการเคลื่อนไหวร่างกายของเรา ทีนี้เมื่อเดินไป เดินไปตาก็ดูเห็นอะไรก็ให้รู้หูได้ยินอะไรก็ให้รู้อีก เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็จะเป็นผู้มีสัมปชัญญะ และการรู้นั้นท่านก็บอกว่า ให้รับรู้ไว้ ไม่ต้องคิดปรุงแต่ง ถ้าคิดปรุงแต่งปั๊บมันจะเกิด ความสุขกับความทุกข์หรือว่าเกิดความพอใจหรือไม่พอใจ มันก็จะสะสมทีนี้ เพราะฉะนั้นท่านให้รับรู้ไว้ก่อนเป็นการฝึกสติให้แก่กล้า บางครั้งอันนี้พูดถึงพระแล้วสิเนี่ยบางครั้ง พระคลองจีวรเนี่ยในขณะคลองจีวรฟับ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 พอคลองจีวรเสร็จมันก็มีรู้ความรู้ตัวอยู่เสร็จแล้วก็ผ้าสังฆามาพาดป่าปั๊บก็รู้อีก เมื่อเราจะไปบิณฑบาตอุ้มบาตรเราก็มีความรู้ตัวอยู่ว่าอุ้มบาตร จะเป็นอยู่ลักษณะนี้ทุกอิริยาบถ พระทำอะไร ท่านก็จะรู้ตัวของท่าน คลองจีวรผ้าสังฆาติหรือว่าอุ้มบาตรหรือว่าจะทำอะไร สัมปชัญญะคือการรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยจะต้อง ให้มันเกิดขึ้นในขณะที่เราสัมผัสอะไร แม้ การฉันข้าว ดื่มน้ำ เคี้ยวอาหารกับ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 เนี่ยรู้รสชาติว่าอร่อยไม่อร่อย เปรี้ยวเผ็ดเค็มจืดหวานมันเป็นต้น ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะรู้ขณะนั้นเคี้ยว ขณะเคี้ยวกับกับกับก็รู้กลืนก็รู้ว่ามันมีรสชาติยังไงมันเผ็ดมันเค็มมันเปรี้ยวมันหวานอย่างไรก็ให้รู้และรึกรู้อยู่ขณะนั้น แล้วก็ ไม่ต้องไปกังวลหรือว่าไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งมาก แค่รับรู้ไว้ จากนั้นวันหนึ่งเราก็ต้อง มี ธุระไปเข้าห้องน้ำคือไปอุจจาระ เราก็รู้ว่าเราอุจจาระนั่งอุจจาระ เราไปเข้าห้องน้ำเราไปปัสสาวะก็ต้องรู้ว่าปัสสาวะ แล้วก็ทำความสะอาดในห้องน้ำแล้วก็ทำความสะอาดหรือว่าทำสะอาดในร่างกายของเองของตัวเอง ว่าเราทำอะไร ทุกท่านก็เหมือนกันเราไปเข้าห้องน้ำไม่มีใครไปเข้าห้องไม่เข้าห้องน้ำหรอกเมื่อทานเข้าไปแล้วก็ต้องขับถ่ายออกมา ไม่ว่าใครก็ตาม จะปัสสาวะหรืออุจจาระทำความสะอาดตัวเอง เช็ดถูตรงใดก็ต้องรู้ หรือไม่อาบน้ำก็เหมือนกันจะเป็นการอาบน้ำ แปรงสีฟัน หรือว่าล้างหน้า ล้างตัว สบู่ อันนี้ก็ให้รู้ทุกขณะที่เราทำในอิริยาบถนั้นๆ การเดินเนี่ยการเดิน เดินไปยืนอยู่ เดินก็รู้เดินด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายยืนอยู่พอยืนก็ต้องรู้ เรามองซ้ายมองขวา หรือว่า เราเหลียว เดี๋ยวมองไปมองเหลียวขวามองเหลียวซ้าย จ้องมองต้นไม้หรือว่าจ้องมองใครก็ต้องรู้หรือว่าพูดคุยกับใครในขณะนั้น หรือว่านั่งนิ่ง หลับตา หรือว่า จะไปนอน พระเรียกว่าจำวัด ไปนอน เราก็รู้อีกอิริยาบถนอนเขานอนตะแคงขวานอนตะแคงซ้ายนอนหงาย รู้อีก เอาผ้าห่มมาห่มก็รู้ ให้มันรู้ทุกขณะเวลาตื่นนอนก็รู้อีกว่าเราตื่นนอนแล้วเราจะไปไหน ไปเข้าห้องน้ำไปแปรงฟันไปล้างหน้า ก็ให้รู้อีกหรือว่าตื่นนอนมาแล้วมาสวดมนต์หรือว่าจะเดินจงกรมหรือว่าจะนั่งสมาธิ เราก็ ให้รู้ทุกอิริยาบถนี่ว่าสัมปชัญญะรู้อิริยาบถย่อย อาการกิริยาที่เราทำนั่น ทุกขณะ จากนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอมีสัมปชัญญะใน อาการกิริยาดังกล่าวแล้วนั้น มีความรู้สึกภายใน เป็นอย่างไร ความรู้สึกภายในเป็นยังไงในขณะที่เราเข้าห้องน้ำเราเป็นยังไง หรือว่าเรากำลังสวดมนต์อย่างเงี้ยเป็นยังไง เรามีความรู้ตัวอยู่นี่คือว่าภายใน ทีนี้เมื่อสวดมนต์มันเผลอนี่คือภายนอก เผลอสวดผิดโอ้นี่คือสติมันออกมาแล้ว ออกจากร่างกายมามันเผลอ มันเป็นทุกคน นี่คือมันเผลอคือมันออกภายนอก ภายในคืออยู่ข้างในร่างกายของเราเนี่ยจะรู้สวดมนต์ก็รู้มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเผลอปั๊บจิตแฟบออกไปข้างนอกเผลอแป๊บเดียวก็สวดผิด อย่างนี้เรียกว่าสติภายนอก ไปรู้ว่ามันออกมาแล้วไม่ใช่มันอยู่ข้างในตัว ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราชอบหรือไม่ชอบที่เราเผลอสติ หรือว่ามีสติอยู่ที่ตัวของเราเนี่ย มันเป็นอย่างไร ถ้าเราเผลอสติสัมปชัญญะยังไงมันก็ต้องสวดผิดอย่างพระอาจารย์ก็เผลอไม่ใช่ไม่เผลอทุกองค์ก็เผลอ มันต้องมีบ้างสวดไปสวดไปจิตอยู่ที่ตัวของเรา มีสติรู้อยู่ แต่ว่าในขณะที่สวดไปสวดไปเผลอได้ ทีนี้เมื่อเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราชอบหรือไม่ชอบมาเช็คอีกท่านบอกว่าให้เช็คจิตของเราอีก ตรวจสอบจิตของเราดิเป็นยังไงอาการกิริยาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราชอบหรือไม่ชอบ มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เจาะจงลงไปอีก จากนั้นให้เธอพิจารณา การรู้ตัวทั่วถึงทั้งภายใน และภายนอกเป็นอย่างไร ภายในเรารู้แล้วอยู่ที่กายของเราและภายนอกมันเผลอแวบไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเผลอ เราอยู่ที่บ้านเราเผลอ จะไปเอามีด แต่เราไปเอาฟืนอย่างเงี้ย จะไปอาบน้ำแต่ไปเดินเข้าห้องครัวอย่างเงี้ยเผลอ สติไม่ได้อยู่กับตัวมันเผลอมันเดินไปเดินไปทางไหนเนี่ยตั้งใจจะไปทางซ้ายแต่มันเผลอไปทางขวาอย่างเงี้ยเรียกว่าสติมันออกนอกกาย เพราะฉะนั้นสติภายในกายกับสตินอกกาย ที่มันเผลอมันเป็นมันดีหรือไม่ดีที่มันอยู่ในกายมันดีหรือไม่ดี ท่านให้พิจารณาดู จากนั้นให้เธอพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ตามชอบหรือไม่ชอบก็ตามทั้งภายในภายนอกร่างกายของเรามันเป็นอย่างไร ความรู้สึกในขณะนั้น มันเป็นอย่างไร สุขก็ตามทุกข์ก็ตามชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามเพียงแค่รับรู้ไว้ เมื่อมันเป็นเช่นนี้ ก็ให้ดำรงอยู่ ความรู้สึกนั้น ที่เรารู้กายของเรา ชอบมันก็จะอยู่ไม่ได้ ไม่ชอบมันก็อยู่ไม่นานไม่ใช่อยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่นานมันก็จางหายไป สุขมันก็อยู่ประมาณพอสมควรแล้วก็จางหายไป จางหายไปก็ต้องรู้ อยู่ก็รู้ ให้เอาสัมปชัญญะการรู้ตัวทั่วถึงเนี่ยมาอยู่ที่ร่างกายของเราในปัจจุบันที่เนี่ย ไม่ให้คิดถึงว่ามันสุขหรือว่าทุกข์หรือว่าชอบหรือไม่ชอบอยู่ปัจจุบันที่เนี่ยหายใจเข้ารู้อย่างเงี้ย ให้มันอยู่ตรงๆสิ เป็นเพียงสักว่ารู้ตัวอยู่ ทำอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมันกับมันหมายถึง สติมันอยู่ในร่างกายของเราหรือไม่อยู่ในร่างกายของเรา ในที่นี้หมายถึงความสุขความทุกข์ ทีนี้ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดขึ้นให้ปล่อยวาง จะเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามชอบก็ตามไม่ชอบก็ตาม ให้รับรู้เอาไว้ ไม่ต้องไปปรุงแต่งใดๆ ถ้าเธอทั้งหลายทำได้อย่างนี้เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วถึง กายในกาย มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วถึงกายในกายของเรา ที่พระพุทธเจ้าเน้นเนี่ย เมื่อก่อนอยู่ในอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนแต่นี่เจาะลึกเข้ามาในอิริยาบถย่อย การเจาะลึกเข้ามาอยู่ในอิริยาบถย่อยเนี่ยจะทำให้เราไม่เผลอตัว แต่ถ้ามันเผลอสติออกนอกกาย ก็ไม่เป็นไรก็รับรู้ไว้มันเผลอแล้วเป็นยังไง มันดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีทำยังไงแก้ไขให้มันดีก็กลับมาอยู่ที่กายท่านว่าอย่างนี้แต่ถ้าอยู่ที่กายยังชอบอยู่ก็ไม่ใช่อีกให้มันรู้ไว้ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามทุกข์ก็ตามสุขก็ตามก็รับรู้ไว้ ฝึกอย่างนี้แล้วสติมันจะเกิดเป็นสติอินทรีย์ต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราฝึกได้อย่างนี้ทุกวันทุกวันไม่ใช่ต้องเป็นพระฝึก ใครก็ฝึกได้โยมฝึกได้ใครฝึกได้หมด และแต่งตัวยังไงแต่งตัวอย่างไรก็ฝึกได้ เพราะนั่นก็คือจะเป็นผู้ไม่เผลอเลอมันจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของเรา พระเจ้าเน้นอย่างนี้ แล้วก็จะพัฒนาสติของเราเนี่ยให้มันยิ่งใหญ่ต่อไป ท่านบอกว่าสตินี่มันมีถึงหกขั้น หนึ่งสติสัมปชัญญะทั่วไป มันฝึกมาในภพชาติไหนแล้วไม่รู้ ก็มีสติทั่วไปสอง สติปัฏฐานสี่ จากนั้นเมื่อเราพัฒนาสติปัฏฐานสี่มันก็จะเป็นสติอินทรีย์คือแก่กล้าขึ้นมา ข้อที่สาม เมื่อสติอินทรีย์แล้วก็สติพละ มีกำลังแก่กล้าพร้อมที่จะต่อสู้ปัญหาและอุปสรรค เหมือนเราเตรียมความพร้อมเนี่ยพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพอพร้อมแล้วก็สู้สิอย่างเงี้ยเป็นสติพละมันพร้อม จากนั้นก็สติสัมโพชฌงค์คือองค์แห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พร้อมที่จะเข้าสู่มรรค เรียกว่าสัมมาสมาธิหรือว่าสัมมาสติเรียกว่าสัมมาสติเมื่อเป็นสัมมาสติเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละดำเนินเข้าสู่องค์มรรคจะไม่ผิดทาง คุณจะต้องเดินทางไปสู่ โสดาปัตติมรรค ถ้าทำสำเร็จก็โสดาปัตติผลมันจะเป็นอย่างนี้จนถึงอรหัตมรรค เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย สติสัมปชัญญะที่อยู่ในอิริยาบถย่อยนี่สำคัญมากๆท่านฝึกเถอะ ท่านทำอะไรท่านเขียนหนังสือท่านอ่านหนังสือท่านเข้าห้องน้ำท่าน ล้างหน้าแปรงฟันท่านทำกับข้าวท่านซักผ้าท่านทำอะไร ให้ท่านมีสติระลึกรู้ว่าทำอะไร ทำไปเถอะให้มีสติมันจะได้ไม่เผลอเลอหรือว่าเผลอเลอก็ต้องรู้ว่าเผลอเลอเป็นยังไง อย่างนี้เรียกว่าฝึกสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวทั่วพร้อม เพราะฉะนั้นการ ฝึกสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวทั่วพร้อมนี่ เรียกว่า เป็น กายานุปัสสนาสติปัฏฐานใน อิริยาบถย่อยก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้